สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรารัตน์กวนชุม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้หนูจะมาสาธิตเรื่องการหารเศษส่วนค่ะ โจทย์คือ2เศษ1ส่วน4หาร12ส่วน3ค่ะ ลำดับแรกเราต้องแปลงตัวเลขก่อนค่ะ ใช้วิธีล่างคูณหน้าบวกบนค่ะ4คูณ2เท่ากับ8บวกอีก1ก็เป็น9ค่ะ ตัวข้างล่างชักลงมาเลยค่ะ หาร12ส่วน3ค่ะ วิธีสูตรการหารเศษส่วนคือ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ ข้อควรจำคือ ตัดทอนทุกครั้งค่ะ แม่อะไรมีทั้ง9และ12แม่3ค่ะ3 3 9 3 4 12ค่ะ นอกนั้นตัดทอนไม่ได้แล้ว บนคูณบนล่างคูณล่างเลยค่ะ3 3 9 4คูณ4เท่ากับ16ค่ะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วตอบได้เลยค่ะ9ส่วน16ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ